องุ่นค่ะองุ่นดูสิคะพี่น้องค่ะ สุกใกล้จะหมดแล้วจ้า ตรงนี้ต้องเด็ดออกค่ะ อันนี้ไม่สุกแล้ว เห็นไหมคะ เต็มต้นเลยค่ะ ปีนี้ดกมากค่ะนะคะ แต่ว่าช่อใหญ่ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ ปกติเราจะมีช่อใหญ่ๆนะคะ แต่ว่าปีนี้อยากลองดูนะคะ ว่าถ้าเราปล่อยไว้แล้ว <coughs> มันจะเป็นยังไงนะคะ อย่างนี้ช่อนี้ก็สวยค่ะ ก็ใหญ่นะคะ แต่ก็จะมีช่อเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมเห็นไหม อันนี้ช่อใหญ่มากเลยค่ะ โห อันนี้หลายหนักเหมือนกันค่ะ แต่บางอันก็ไม่มีเลยค่ะ <laughs> เพราะว่าหนูเก็บกินหมดแล้วจ้านะคะ พี่น้องคะ หวานมากเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เขาสุกหมดแล้วค่ะ แล้วก็กลิ่นหอมหอมค่ะพี่น้องค่ะ หอมองุ่นค่ะ พันธุ์นี้หอมมากเลยค่ะ อยากให้พี่น้องมาลองกันค่ะพี่น้องนะคะ ใครที่อยู่ใกล้บ้านสาวเลยก็มาเลยค่ะ พี่น้องค่ะ มาเก็บเต็มที่เลยค่ะนะคะ ใครมาก่อนก็ได้ช่อใหญ่ ใครมาทีหลังก็ได้ช่อตะมุตะมิจ้า ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ